จากที่เขาศึกษาคุณมาได้ระยะหนึ่งเขารู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่ละ เขาจะบุกแล้วนะคะ ตอนนี้สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้และตอนนี้คุณยังโสดอยู่ ดีใจด้วยค่ะ คุณจะเจอหนุ่มเจอสาว คนที่จะบุกคุณเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาจริงๆค่ะ ดูนะคะว่าผลลัพธ์แล้วที่คุณจะได้เจอคนที่ชอบเนี่ย จะได้ลงเอยกันไหมเอ่ย ยินดีด้วยค่ะ เริ่มต้นนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ วันนี้ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณยินดีด้วยค่ะ คุณจะเจอหนุ่มมาสารภาพรักนะคะ แล้วคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนตรงๆนะคะ เป็นคนโผงผางค่ะ เมื่อเขามั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาแล้ว เขาจะมาเปิดเผยความในใจกับคุณนะคะ เขาจะมาขอคุณเป็นแฟนค่ะ คนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีการเชื่อมโยงทางด้านจิตวิญญาณนะคะ รู้สึกว่าคุ้นเคยผูกพันกับคุณนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อ เป็นคนที่จะเข้ามาสนับสนุน support คุณในอนาคตนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดเขาจะอยู่เคียงข้างและ support คุณทุกอย่างนะคะ ทั้งการเงินการงานความรู้สึกทุกอย่างเลยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่มาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ ในช่วงนี้คุณจะเจอคน รุกจีบหรือคนคุยคนที่คุยกันมานาน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเขาจะตัดสินใจที่จะสารภาพรัก แล้วก็ขอคุณเป็นแฟนนะคะ ส่วนใครที่คบกันมานานแล้ว มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่คุณจะได้แต่งงานค่ะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ใครมีคำถามอะไรเขียนไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอไล่ตอบให้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อเลยค่ะ อ่า คุณ คุณเฟิร์สนะคะ คุณเฟิร์ส